ตัวนี้เป็นตัวที่น่าทำดีเหมือนกันฮะตัวนี้
นะ อยากให้ทำเลยเพราะว่าตัวนี้เลยกีตาร์ผมเองทำได้ <laughs> นะนะ
เอ่อกีตาร์ของคุณลีเลยนะครับ
ใช่ครับตัวนี้ผมทำเอง
จากที่ดูนะครับผมก็คืออาจต้องเป็นการเขาเรียกว่าต้อง set up กีตาร์ใหม่
นะ
และก็ปรับ touching action หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็มาติดเทปที่ตัวกีตาร์หมดเลยตัว
อ๋อแล้วก็ต้อง
fingerboard เพราะว่ากีตาร์ของลูกค้า
อ๋อกันรอยใช่ไหมฮะอ๋อโอเค
กันรอยใช่เป็นคอขาวด้วย อันนี้คือเขาเขาเรียกว่าตัววัดองศาคอนะครับผมก็คือสังเกตว่าเห็นช่องแสงไหมครับผมอ่ะลองดูลองกดหัวท้ายดู สังเกตไหมว่ามันมีกับกระดกนิดนึง
นิดนึง
อย่างนี้แปลว่าตัวเนี้ย
แปลว่าคอ
คอมันแอ่นเราก็ต้อง ถอดคอมาก่อน
ฮะ
อ่าโอเค โอเคติดเดียวพอครับผมติดเดียวพอโอเค
อ่ะ
ได้ไหมครับ นิดหนึ่งไหม
มันยังยังมีอยู่ใช่ไหมฮะ
นี่เลยนี่นี่ดู
อ่าอันนี้รู้สึกเลยแค่จับผมอยู่ผมก็ได้ยินเลย
คุณ กิ๊กกิ๊กไหมได้ยินกิ๊กกิ๊กไหม
ได้ได้ยินเลย
เห็นความตั้งใจของลีฐานัฐแล้ว
เนี่ยครับ
ต้องยอมรับเลยครับว่าหนุ่มลีนี่เป็นคนรักกีตาร์ตัวจริงเลย
อ่ะผมได้แล้ว
โอเคเสร็จแล้วโอเคครับผม
ครับ